มาครับทุกคนวันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Top Price นี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูการ์ดกันเลยดีกว่ามา นี่ฮะการ์ดใบนี้ชิบหายอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ครับการ์ดนี้โอเคเดี๋ยวเรามาเปิด อันไหนก่อน นี่ครับ Top 30 ปี 14ก่อนแพงสุดก็เป็น โรนัลโดนั่นเองโอเคเพิ่งซัดแฮตทริกไปเมื่อคืนนั่นเองฮะ กดครับ สลาตัน มาฮะที่ใบนี้ เอาไงกดที่ดาวครับค้างไว้แล้วปล่อย โถ่เอ้ยเพิ่มเติมคือนี่ครับการ์ด Top price 50 World Best นั่นเองนะจ๊ะ มา2ใบอย่าลีลามากเดี๋ยวคนไม่ดูคลิปกันทีเดียวเชียว โอเค มาใบแรกครับกดที่ดาวขอโรนัลโดน่ะมา ไอชิบหายมาติดไม่อยากได้ไง Top price อะไร50มาติดแล้วมาครับอีกใบหนึ่ง ไป
No! God, please, no!
ชิบหายคนอื่นก็ไล่โดนกูได้อะไรเนี่ยฮะ
No! No!
ฮะ ฮะ เราจะมาเปิดการ์ดทั้งหมด3ใบนะฮะ ตอนนี้ผมมี MP อยู่ทั้งหมดนี่ฮะ 40,000 นะแล้วช่วงนี้กิจกรรมเกาหลีก็มีแบบนี่ฮะ แจกไม่ได้เรียกแจกดิแจกมันจะใช้ตังค์ได้ไงล่ะเขาเรียกว่าซื้อครับนี่ครับ top 30ลุ้นแมนยูลุ้นตำนานลุ้นแม่งหมดอะโอเคครับ1+1ครับไป จัดมาเลย เจอกัน นะจ๊ะโอเคครับมาแล้วแต่เรามาเปิดนี่ก่อนครับ06 top 30ก็ไม่หวังอะไรมากครับก็เป็นพลาสติกเวล่าก็ได้แล้วแต่ ตามสบายนะจ๊ะเปิดไปครับสบายๆ โอเคโซแคมเบล ต่อไปก็เป็นโซแคมเบลตำนานนะ มาครับผมขอทำใจแป๊บหนึ่งฮะ นะจ๊ะ ทำใจแป๊บเดียวเองครับ มาขอเพลงหน่อยมันๆ ไป โอ้ย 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 โอเคครับมา ใบสุดท้ายครับเขาได้อะไรกันอะแมนยูอะไรกันอะแบบ ตำนานแมนยูอะอะไรอะ โอ้โหโอเคไปครับ ไม่มีหวังฮะ นี่ top 30แล้วเนี่ยเฮ้ย นี่เราจะมาเปิดอะไรกันนี่ฮะผม อันนี้กันเลยที่เด็ดครับเรามาเปิดอันนี้กันก่อน ไม่ต้องรอช้าอะไรทั้งสิ้นครับ กระพริบ1ครั้ง2 3 4 5 6 7 8 9 10เปิด ฮึบ ลางไม่ดีมาแล้ว มาเควส เอาไงดีเนาะ มาต่อยเถอะลูกพ่อนะขอร้องไหว้ละกราบตีนเลยเนี่ย มาครับใบแรก ไป อึ๊บ อาเยนล็อกแบน ช่างสวยงามจริงๆ ไปต่อไปฮะ ฮึบ แมนยู ชื่ออะไรวะ เซอร์บ๊อบบี้ ไม่ใช่เซอร์ได้ไง เซอร์มันตัวดีได้ไงวะ โอเค วันนี้เราก็ถือว่า เจ้มจนกันเลยทีเดียวนะฮะ ID หลัก 2 ตัว เดี๋ยวผมตัดดูให้ในคลิปแล้วกัน โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Hello from the other side.